เรื่องนี้ไปดูการเติมน้ำมันที่เติมเสร็จเรื่องมาเลย
ผมนายธาตรีกาญจนะเสมาจากจังหวัดนนทบุรีรถกระบะเข้าไปเติมน้ำมัน
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง รถกระบะคันนี้มาเติมน้ำมันครับพอเติมเสร็จเด็กปั๊มก็จะเดินไปเก็บตังค์คนขับก็จะเดินไปจ่ายตังค์ครับพี่หนูมาเก็บตังค์ค่ะพอน้องไปเก็บตังค์ด้านนี้พี่ก็ไปด้านโน้นพอน้องกลับมาด้านโน้นพี่ก็มาด้านนี้พอน้องกลับมาด้านนี้พี่ก็ไปด้านโน้นอีกแล้วน้องก็ไปด้านนี้โอ้ยเมื่อไหร่จะเจอกัน ดูสิครับรถกระบะคันแค่นี้หากันไม่เจอเอาดูกันอีกที
パンダウサギコアラ
ดูสิครับ
パンダウサギコアラ
น้องไปด้านนี้พี่ไปด้านโน้น
コアラ
แม่พอน้องเดินกลับมาด้านโน้นพี่ก็มาด้านนี้น้องกลับมาด้านนี้พี่ไปด้านโน้นโอ้ยเมื่อไหร่จะเจอ
パンダ。
โอ้ไม่เจอแล้วจ่ายคนนี้แทนแล้วกัน โอ้โหเหมือนคลิปเล่นตลกคาเฟ่เลยนะครับเนี่ยคิวนี้เป๊ะๆเลยเหมือนเตรียมคิวกันมาเป๊ะๆเลยอ่ะ
นี่หาจริงๆนะจ๊ะ
ก็หาจริงๆนะสิ
ยิ่งดูซ้ำอีกกี่ที
ยิ่งที่ยิ่งหา
เอาหาได้ เลย
พี่พี่จะหนีหนูไปไหนเนี่ยเออไม่ได้หนีฉันหาแกไม่เจอขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
พอเติมน้ำมันเสร็จแล้วคนขับก็จะมาจ่ายตังค์ก็เดินเดินวนมาอีกแถบหนึ่งและเด็กปั๊มก็เดินวนไปอีกแถบหนึ่งก็เดินวนหากันจนสุดท้ายหากันไม่เจอคนขับเลยเดินมาจ่ายตังค์กับเด็กปั๊มอีกคนหนึ่ง
อย่างนี้เรียกอะไรดีพอเหมาะพอเจาะสรุปเรียกจังหวะนรกแล้วกัน
ขอขอบคุณคุณชาตรีกาญจนะเสมาจังหวัดนนทบุรีเรื่องเดินวนจ่ายค่าน้ำมัน